เบิดแนวสิเว้า แม่พยายามหักห้ามใจ
เวลาที่มีเรื่องไม่สบายใจคนแรกที่คิดถึงมักจะเป็นแม่เสมอครับวันนี้ผมเดินทางกลับร้อยเอ็ดไปหาแม่ครับอยากไปกอดอยากไปทำกับข้าวกับแม่แล้วก็อยากทำกับข้าวให้แม่ทาน เดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิตั้งแต่เช้าครับวันที่ผมเดินทางกลับคือวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมาครับแต่ยอมรับนะครับว่าตอนนั้นจิตใจยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่และที่ตั้งใจกลับบ้านเพราะว่าเป็นห่วงแม่กลัวแม่จะคิดมากและอยากให้รู้ว่าลูกคนนี้ยังเข้มแข็งอยู่ ลุงยามารับที่สนามบินขอนแก่นเหมือนเดิมกับรถคันเดิมครับไม่ได้เจอลุงยามาเกือบปีแล้ววันนี้มีของมาเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ
ครับผมโอ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เออ ไม่ได้เจอกันตั้งหนึ่งปีเต็มนะ
สุกมาแล้ว
ลุงยา
โอ้ยสุกมาแล้ว
ได้อย่างมานี่
เจ็บครับ
เห็ดไข่มันจะใส่ครับ
รัฐบาลหมดละครับอาจารย์
โอ้ขอบคุณครับลุงยา
ลุงยาเอาเห็ดไข่มาฝากครับเป็นเห็ดที่อยากกินและอยากไปเก็บมากๆเพราะว่าเห็ดไข่เวลาเอามาปิ้งแล้วก็ตำแจ่วหอมและก็แซ่บแห้งครับพอดีเลยครับวันนี้ว่าจะตั้งใจทำให้แม่กินตอนแรกว่าจะซื้อเข้าไปนะครับแต่ตอนนี้ไม่ต้องซื้อแล้วต้องขอบคุณลุงยามากๆเลยครับ
สีคิ้ว ว้าย
เห็ดสารคามกำลังเยอะครับอาจารย์
นี่ล่ะสิปิ้งสู้แม่กินมื้อแลงบัดที่นี่
อันนี้คือเห็ดหยัง
เห็ดไข่
อ๋อ
อ๋อเห็ดไข่
ปิ้งตำแซ่บคือหยังวิทิวนี่
ระหว่างทางเห็นทุ่งนาสีเขียวแล้วรู้สึกสบายใจจังเลยครับ ทันทีที่ถึงบ้านรีบลงรถเลยครับเพราะว่าอยากกอดแม่มากๆและจังหวะที่แม่เดินมาใจที่ล้าก็รู้สึกดีขึ้นทันทีเหมือนต้นไม้ที่รอน้ำฝนมานาน
อืม กินเข้าไป
บ่มากินกับแม่
คำแรกที่แม่ถามคือหิวข้าวไปลูกแล้วก็แม่ก็น่าจะหิวแล้วนะครับก็เลยรีบเดินเข้าครัวทันทีวันนี้มีเมนูที่ทำให้แม่ทานสามเมนูนะครับปิ้งปลาขาวแกงเห็ดปวกและก็ตำเห็ดไข่ครับ
ซื่นแม่ก็ซื่น
เป็นข้าวอยู่บ่
ข้าวลูกบ่เห็น
บ่เป็นหยังครับ
เอาลูกว่าบ่เป็นหยังแม่ก็ดีใจ
บ่เป็นหยังแต่ว่าถามว่า
จ้าอีหลีล่ะเพราะว่าแม่
จริงๆแล้วผมพยายามจะยิ้มจะเบิกบานเพื่อให้แม่ไม่ต้องห่วงมากแต่พอแม่ถามสุดท้ายก็อดน้ำตาไหลไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอมากๆความรู้สึกที่อัดอั้นมาหลายวันถูกระบายออกมาด้วยน้ำตา
บ่เป็นหยังคันลูกว่าบ่เป็นหยังก็บ่เป็นหยัง แม่ก็ภูมิใจคิดพ้อก็ได้แม่ก็น้ำตาไหล ของเขาสิเอากันของเขาโพด
มันก็สิผ่านไปดอกติ ยังดอก ก็เฮ็ดแนวกินแซ่บๆเนาะ ลูกบ่เป็นหยังดอกมันก็ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไปลูกเฮ็ดแนวกินสู่กิน
แต่พอตั้งสติได้ก็รีบก่อไฟทำกับข้าวให้แม่ทันทีครับ อยากให้สถานการณ์ปกติเร็วที่สุด ที่ก่อไฟเพราะว่าเมนูแรกที่ทำนั่นก็คือปิ่งปลาขาวครับ แม่ได้ปลาขาวมาเยอะเลย แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้รอลูกชาย เพราะรู้ว่าลูกชอบมาก ปลามีแต่โตใหญ่ๆดิครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะมันเหมือนปลาหน้าหนาวหรือเปล่า พอได้ทำกับข้าวได้คุยกับแม่แล้วก็รู้สึกค่อยๆดีขึ้นนะครับ ปิ้งปลาขาวไปคุยกันไปปลากระหอมหอม ได้กลิ่นแต่ละทีน้ำลายไหลตลอดเลยครับ แม่เห็นเห็ดไข่ที่ลุงยาเอามาฝากแม่ออนซ่อนหลายครับ จริงๆแล้วอยากไปเก็บเห็ดมาหลายปีแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ไปสักที เวลาไม่ค่อยตรงกับช่วงที่เห็ดออกครับ เห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆนะครับ ล้างไปก็ออนซ่อนไปครับ แม่บอกว่าถ้าอยากล้างเห็ดง่าย ให้เอาน้ำร้อนมาลวกก่อนนิดนึง แล้วจะล้างง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ
ขาหมูแล้วก็ ทอดไข่
แม่กับลูกช่วยกันล้างเห็ดแบบนี้ ภาพนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับ เพราะว่าตอนเด็กๆชอบไปเก็บเห็ดในป่ากับแม่ ล้างเห็ดไปกลิ่นปิ้งปลาก็หอมตลบอบอวนไปหมด ยิ่งทำให้หิวมากกว่าเดิม
ตัวนี้บัดเนาะ
อืม
อืม
จะแซ่บอยู่เดะแม่ ปิ้งพอดี
อืม ปิ้งปลาขาวหีบแรกสุกแล้วนะครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับ ต่อด้วยหีบที่สองครับ แต่ช่วงที่รอปลาสุกผมก็ไปสับมะละกอรอนะครับ เพราะว่าปิ้งปลาขาวถ่ายให้แซ่บต้องกินกับตำบักฮงครับ ส่วนพี่สะใภ้เพิ่งกลับมาจากงานขาวดำก็มาช่วยแม่ย่างเห็ดอีกแรงหนึ่ง เพราะว่าแม่บอกว่าย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันเห็ดจะหอมมากกว่าเดิม
แซ่บกว่าอยู่เดะนะ
ไปก็บอกไปขาบาดเบิด เสียเกียงหลายหลาย หกแท้ๆนี่ว่า
และเมนูนี้ขาดไม่ได้นะครับ นั่นก็คือแกงเห็ดปวกครับ อยากกินแห้ง แม่แช่ช่องฟรีซไว้รอลูกชายเพื่อกลับมากินด้วยกันนะครับ จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับว่าแกงเห็ดปวกแกงยังไง ไม่มั่นใจว่าใส่น้ำเยอะแค่ไหน แม่ก็เลยบอกว่าอันเนี้ยใส่น้ำเยอะเกินไป เดี๋ยวมันจะไม่นัว ความหวานของเห็ดก็จะหาย ต้องใส่น้ำพออุจุก็พอ เดี๋ยวน้ำเห็ดจะออกมาเองครับ
ออกบ่
ออกจักหน่อยเนาะมันพออุจุนี่เอาโจกนั่นละโจกนั่นละ
ดูคลิปตัวเองแล้วก็ยิ้มไปเองนะครับ เพราะว่านานๆทีจะได้ทำกับข้าวกับแม่ แม่บอกว่านาข้าวของเราปีนี้ข้าวไม่ค่อยงามสักเท่าไหร่ เพราะว่าฝนมาช้าครับ หม้อทอดไร้น้ำมันของเราใบก็เล็กมาก ย่างเห็ดได้ทีละน้อย ทำให้ต้องย่างหลายๆรอบครับ
ใส่ดอกในท้องว่างใส่ใส่
ไม่ได้นวดไหล่ให้แม่แบบนี้มานานแล้วนะครับ เพราะว่าแม่บอกว่าชอบเวลาที่ผมนวดให้ ตอนที่ผมนวดให้เหมือนผมรู้ใจว่าแม่ปวดตรงไหนจากนี้ทุกคนจะได้เห็นผมในบทบาทใหม่กับการเป็นพ่อค้า ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ตึงมองนี่บ่แม่
อืม ช่วงนั้นบ่ทันได้ไปอั่นช่วง
ปลาสุกแล้วนะครับ ชิมดูแล้วเนื้อหอมแล้วก็หวานอร่อยมากๆ
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ
เออ
หวาน
เบิ่งก้างดีดี
เบื้องเหนือเพิ่นก็หวานปานนี้ล่ะแม่
มันมันใหม่อยู่ตอนแม่ไปเอาแต่ว่า
บ่คาวพร้อม
แม่ก็จีบพริกกับหอมเตรียมตำเห็ดไข่ครับ สรุปวันนี้เรากินเห็ดสองอย่างเลยนะครับ ทั้งเห็ดไข่ทั้งเห็ดปวกครับ
นี่เนาะแม่เนาะ ผักมะระขี้นกพี่เนาะ
แกงเห็ดปวกเป็นตาแสบบ่ครับ แม่บอกว่าถ้าแกงเห็ดอยากให้หวานอย่าใส่น้ำปลาร้าเยอะมันจะกลบความหวานของเห็ดครับ แต่ขอตำเห็ดไข่ก่อนนะครับ ตำไปด้วยแม่ก็ช่วยชิมไปด้วยนะครับ และชิมดูแล้วแสบแห้งครับ ดีใจหลายบ่ได้กินโดนครับ
อืมใช่พอดีแล้ว
ดีแล้วบ่
มันบ่ว่ากินบ่มันถือพอดีดิเนาะ
อืมแซ่บ
พอดีแซ่บแล้ว
ดูกับข้าวสิครับ เป็นตาแสบบ่ครับ ข้าวฮ้อนๆแนวกินแซ่บๆได้นั่งกินข้าวกับแม่มีความสุขหลายครับ
กิน
ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เจ็บปวดมากๆครับ แต่เมื่อได้อยู่กับแม่แล้วทำให้ผมได้ทบทวนตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม ผู้หญิงคนนี้คือคนที่ผมรักมากที่สุด จะระมัดระวังประคับประคองความรู้สึกของแม่ให้ดีที่สุด เส้นทางการเป็นพ่อค้าของผมได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง และผมจะทำให้ดีที่สุด ขอโอกาสให้ผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้ด้วยนะครับ
มีแต่แนวแซ่บๆมากินข้าวนำกันนะครับ